สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC วันนี้เราจะพาพี่ล่ำซำไปถวายน้ำนะคะ จากคุณแม่ นาตรี น้ำ30แพ็คนะคะ ที่บ้านทลาดนะคะ ที่วัดบ้านทลาดนะคะ เครื่องซักผ้าเขาไปน้ำพี่น้อง เครื่องซักผ้าเสียไปให้ร้านสม เครื่องซักผ้าไปตะหนาบ่ถอยหลัง เครื่องปั่นกับบ่ปั่น กระซักมือหลายมือล่ะเลยจะเอาไปให้ร้านเพิ่นสม เราจะไปทำบุญนะคะ พาพี่ล่ำซำไปทำบุญให้กับคุณแม่นาตรีเพิ่นอยากถวายน้ำ ก็เลยสิไป น้ำไปถวายที่วัดบ้านทลาดนะคะ แม่ฟ้าใสหวัดดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้า อยากอิหยังเบิ่งเดี๋ยวให้ เดี๋ยวแม่ฟ้าใส อยากอย่างเดียว เอาหวัดดีจ้าเร็วหวัดดีสวยๆสวยๆเอาย่อๆก่อน จ้า <laughs> หวัดดีสวยมากเลยนะคะแม่ฟ้าใส เดี๋ยวให้สาวอุ้มก่อน บ่ได้ไปดอกเจ้านั่น อยู่บ้าน อ้อยก่อนนะคะ คุณนายเครียดแล้ว มานั่งลบอยู่นี่แล้วคุณนายเครียดอยากไปนั่ง อย่างละพี่กับน้องไปหยอกเอียงกัน สวัสดีจ้าเร็ว จ้าก่อน สวัสดีจ้า ให้สาวอุ้มนะคะ เราก็จะไปถวายน้ำนะคะให้กับคุณแม่นาตรี อยากทำบุญถวายน้ำ ที่วัดบ้านพระราชนะคะ สวัสดีจ้าเร็วจ้าสวยๆ แดดกระห้อนพี่น้อง แซ่บบ่ ขาหักโอ้ย แซ่บแซ่บ อยู่บ้านเด้อแม่ก็พอสิไปทำบุญ ให้กับคุณแม่นาตาลีไปถวายน้ำ อยู่บ้านกับพี่ป้าย เดี๋ยวไปถึงที่นู่นนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ นี่ค่ะ ออกไปแล้วค่ะ มาถึงวัดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพูดกับสิยกเข้าไปถวายเพิ่นข้างใน
โอเค
30 แพ็ค
มาเป้าบุญพี่น้อง
สาธุบุญกับคุณแม่นาตาลีนะคะ
น้ำ
เพิ่นอยากถวายน้ำ มาหอดวัดบ้านทลาดแล้วค่ะ นี่นะคะ น้ำ30 แพ็คนะคะ ให้พ่ออุดขนก่อน วัดกะลมลื่นดีพี่น้องต้นไม้หลายหลาย
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่นาตาลีด้วยนะครับ ผ่าน ทำบุญในครั้งนี้ น้ำ30 แพ็ค
30 แพ็ค
นะ30เอาไปไม่ได้30แพ็ค
เป็นอย่างหนัก ทีละสองก็พอแล้ว
หนัก
อันนี้พาพี่ลำซำมาทำบุญนะคะ ให้กับคุณแม่นาตาลีถวายน้ำ เดี๋ยวสิซอยพ่ออุ่นยกก่อน ยันบ่เลี้ยวง่าย แต่เลี้ยวง่ายบ่
บ่ เดี๋ยว เอา
กราบลง
รับพรด้วยกันนะคะ กรวดน้ำรับพร ถวาย
ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
ตันตุลานิ
ตันตุลานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนทยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มานิ
ตันทุลานิ
ตันทุลานิ
ปริวรานิ
ปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เห็นว่าบัดนี้บ่มีอะไร
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย น้ำอันบริสุทธิ์
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
อาจารย์
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ให้แก่
พระภิกษุสงฆ์
ให้แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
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 สา
สาธุ
อนุโมทามิ
เอาน้ำไปถวายเพิ่นหน่อยเอาน้ำยกน้ำไปถวายเพิ่น
แม่ของแม่นาตาลีเด้อมาถวายน้ำกัน
ถวายแล้ว
ถวายน้ำ
น้ำ
ของคุณแม่นาตาลีนะครับ ถวาย ให้ชุ่มให้เย็นให้อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญนะครับ
ความเจ็บอะไรของกันจะมีโศกให้มาในลำในรวยเด้อ
เอากวดน้ำ
จำเป็นเจ้าบ่จำเป็น
<laughs> พระอาจารย์
เอากันได้ดีกว่านี้ละ
อาจารย์เราอยู่
อาจารย์มาอยู่เลย เอา
เอา จานะ ยะถาวริวาปุราปริปุเรติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิงชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพเพติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ ภิวาทนาสีเรสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ ตันติอายุวันโนสุขัง พลังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ทุกขโรคปยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยเส ทิทนังลาภังโสติภกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจยาสวาสตวัส สาจะอายุจะเจวสิทธิภวันตุเตภวตุสาปมังคลังลัก กันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนัสตา โสติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังลัก กันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนัสตา โสติภวันตุเตภวตุสาปมัง กลังลาขันตุสาปเทวตาสาปสังฆา นุภาเวนัสทาโสติภวันตุ เต
สาธุสาธุกับคุณแม่นาตาลีด้วยนะคะ ที่ได้ถวายน้ำนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ค่ะสวัสดี